ถามคำเดียวว่าเขาเป็นดาวประชันเนี่ยเขาทำผลงานได้ผ่านไหม
เออดีใช่
ผ่านไหมครับ
ผ่าน
ผ่านนะฮะถ้างั้นรับรางวัลนะครับเชิญคุณโจโจ้โดมิแนนต์ฮะ
เชิญค่ะ
ขอเสียงปรบมือฮะรางวัลนั้นให้แล้วต้องรับนั่นคือการหอมแก้ม
เพราะว่า
นะฮะ
คืออย่างนี้ค่ะดิฉันเปิดโครงการถั่วดำเอื้ออาทรอยู่ ก็สนับสนุนน้องๆที่มีความสามารถปกติพี่จะแจก ไอโฟน หก
ค่ะ
แต่วันนี้
แ
จกอะไรถั่วดำฝังมุก
เฮ้ยเฮ้ยดาวเทียมออกได้ป่ะ
ได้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 ไม่เกี่ยวกันถั่วดำเป็นที่ตรงไหนล่ะมันเป็นอาหาร
ไม่รู้ถั่วดำมันผิดตรงไหนหรือว่ามันเป็นผักผลไม้
เป็นธัญพืช
เป็นเอาเป็นธัญพืช
เอาตัวเขียวมั้งได้ไหม
ถั่วเขียว
ถ้าอย่างนั้นนะรับรางวัลเลยฮะหอมแก้มจากคุณโจโจ้โดมิแนนต์ครับผมหนึ่งสองสาม
ใจเย็นตั้งจิตใจเย็นๆไม่ต้องรีบใจเย็นๆอ้าปาก
ครับแม่อ้าปากอ้าปาก
อย่าเรียกแม่สิ
หลับตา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 อ้าปาก
แลบลิ้น
อ้าปาก
หลับตาเร็ว
หลับตาอ้าปากแล้วแลบ
แลบลิ้น
จะบ้าเหรอหอมแก้ม
หอมแก้มเหรอ
เออ
นี่เจ้าเองจะทำอะไรเนี่ย
หอมแก้ม
เอาก็หอมแก้มไง
ผสมพันธุ์เหรอ
พ่อ
เร็วเร็วเร็ว
พร้อมพร้อม
หอมแก้มหอมแก้ม
หลับตาหลับตา
พี่ถั่วดำของพี่ทำเสียงด้วยอ้าอ้า
เฮ้ยมันมันทำให้เด็กขวัญเสียนะ
อ้าวมันก็ต้องมีเสียงมี voice มี voice เอาละสเกลร้องได้ยังโดเรมีได้ไหมโด
พอได้ครับพี่
เอาโดสิ
โด
เอาอีกทีสิ
เด
โดโดต่ำ
โด
โดสูง
โด
เออแล้วตอนนี้ดูโดยัง
เอาไปกัน
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเราไม่ใจร้ายขนาดนั้นเดี๋ยวเราจะให้วิชาอีกหนึ่งวิชาเมื่อสักครู่นี้เขาเป็นวิชาแบบหนังตะลุงเอ้ยอะไรนะจังหวัดตะลุงไม่ใช่หนังตะลุงจังหวะตะลุง
ตอนนี้สาม
จังหวะตะลุงต้องไปเจอจังหวะนี้เลยจังหวะหมอลำ
ถูกต้อง
อยากขอหมอลำได้ไหม
นี่มาแล้วพี่ต้อยหมวกแดง
จัดเลยเราอยากจะเซิง